แล้วมาดูนักรบผึ้งหลวงผึ้งหลวงนักรบครับผมโอ้โหยังไงต่อครับนี่ครับ นักรบมาเตะขวาเตะซ้ายมาผึ้งหลวงยังไงนะผมยืนสับยืนแลกกันเลยนะผมจังหวะนี้นะนักรบยังเดินอยู่มาผึ้งหลวงเตะซ้ายมายังไงต่อครับโอ้โห นักรบเดินบุกเดินบี้ขยี้ไปเลยนะผมยังไงครับผึ้งหลวงผึ้งหลวงจะเอาอยู่หรือเปล่าผึ้งหลวงต้องต่อยทั้งลังนะไม่งั้นไม่ปวดนะเอาดิมามาดินักรบยังไง นักรบยืนสับเลยครับผม ยืนสับแลกเข่าเลยครับผมยังไงครับผมโอ้โห มามีงอมเล็กน้อยถึงปานกลางและบางพื้นที่ครับจังหวะนี้ยังไงนักรบเดินต่อยโอ้โหผึ้งหลวงนะครับผมล้มทั้งยืนโอ้โหเป็นคู่เอกที่มันมากนะครับผมทุกคนอ่ามีมีกรรมการนับเล็กน้อยถึงปานกลางและบางพื้นที่นะครับผมมานักรบเดินเลยครับผมไม่สนลูกใครเดินต่อยเดินบทเดินบี้ขยี้นะผมเรียบร้อยผึ้งหลวงล่วงไปแล้วนะทุกคนโอ้โหอย่างนี้ผึ้งหลวงล่วงทั้งลังเลยนะ คุณพระ